โอเคค่ะ Good morning grade six.
Good morning teacher.
Good morning, teacher.
Teacher.
How are you today?
I am okay,
I am okay and you?
and you?
What day is today?
Today is Wednesday.
Today is Wednesday.
อ่ะโอเคนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับ Teacher Game นะคะสำหรับวันนี้ Teacher Game จะสอนในเรื่องของคำราชาศัพท์นะคะคำราชาศัพท์นักเรียนพอจะเดาออกไหมคะว่าเราจะใช้คำราชาศัพท์เหล่านี้กับใคร กับใครคะ
พระครับ
พระมหากษัตริย์นะคะ
ราชวงศ์ พม่า
พระมหากษัตริย์หรือพระบรมราชวงศ์นะคะ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยนะคะ จะเคารพพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งเป็นประมุข เพราะฉะนั้นคนไทยก็เลยต้องมีคำราชาศัพท์นะคะมาใช้เนาะอ่ะโอเค เราไปดูความหมายของคำราชาศัพท์กันนะคะคำราชาศัพท์นะคะลูกหมายถึงถ้อยคำที่สุภาพไพเราะนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะใช้ให้เหมาะสมกับฐานะของบุคคลนะคะ คนไทยเราเนี่ยจะนับถือโดยการแบ่งตามวัยนะคะ ตามอายุนะคะคนที่อายุน้อยกว่าก็จะอะไรคะเคารพคนอายุมากกว่านะคะ และก็จะเคารพคนที่มีอะไรลูกคุณวุฒิที่เป็นไงคะสูงกว่าเรา ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะอายุมากกว่าเขาก็ตามนะคะ แต่คนที่มีคุณวุฒิอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ควรที่จะเคารพเขานะคะอ่ะทีนี้เราไปดูคำราชาศัพท์ที่จะใช้นะคะ เราใช้กับใครบ้าง หนึ่ง มีพระมหากษัตริย์นะคะ พระราชินีนะคะ มีพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ เพราะพระบรมวงศ์และพระอนุวงศ์นะคะ มีพระภิกษุขุนนางข้าราชการ แล้วก็สุภาพชน สุภาพชนก็คือประชาชนอย่างเรานั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวิธีการใช้คำราชาศัพท์นะคะ การใช้ทรงก็จะมีการใช้ทรงนะคะ การใช้พระบรม พระราช พระนะคะ การ ใช้คำขึ้นต้นและก็คำลงท้าย นะคะการใช้คำราชาศัพท์ในหมวดต่างๆนะคะการใช้ราชาศัพท์ให้ถูกต้องนี่คือการใช้คำราชาศัพท์นะคะและวันนี้ Teacher เกมจะสอนในเรื่องของ คำราชาศัพท์ที่เราจะใช้กับ พระมหากษัตริย์นะคะลูก อ่าเรามาดู การใช้ ข้อที่หนึ่งก่อนคือการใช้ทรง นะคะเราจะใช้ทรงก็ต่อเมื่ออะไรลูกทรงเนี่ยนะคะเท่ากับทำให้เป็นกิริยาราชาศัพท์ นะคะโดยเราจะใช้ทรงเนี่ยบวกกับคำนามทั่วไปบางคำลืมหรือยังเรื่องของคำนามลูก ลืมหรือยังคะ คำนามทั่วไปแสดงว่า อ่า sorry ค่ะคำนามสามัญนั่นคือคำนามอะไรคะ คำนามสามัญคือคำนามอะไร คำนามสามัญก็คือคำนามทั่วไปใช่ไหมคะไม่เฉพาะเจาะจง นะคะต่อไปเราจะใช้ทรง นะคะไป รวมอยู่กับคำกิริยาคำกิริยาคืออะไรคือคำคือคำที่แสดงอะไรคะ อาการของคนและก็สัตว์ นะคะนี่คือการใช้ทรงนะต่อไปเรามาดูตัวอย่าง เช่น ทรงศึกษาลูกศึกษาก็คืออะไรคะคำว่าศึกษาคืออะไร เนี่ยเรากำลังศึกษาแสดงว่าเรากำลังทำอะไรคะ
หาความรู้เหรอครับ
เนี่ยเรากำลังทำอะไรกันอยู่นักเรียนกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
เรียนหนังสือ
เรียน
อ่าเรียนนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าศึกษาก็คือเรียน นะคะเสร็จแล้วเราย้อนกลับไปคำว่าเรียนนะคะก็คือคำกิริยา นะคะเพราะฉะนั้นทรงศึกษาก็คือทรงบวกกับคำกิริยาสามัญ นะคะทีนี้เขาบอกว่าศึกษาเนี่ยเป็นคำกิริยาเมื่อเราเติมคำว่าทรงเข้าไป นะคะเติมคำว่าทรงเข้าไปจะกลายเป็นทรงศึกษา จึงทำให้คำว่าทรงศึกษาเนี่ยกลายเป็นคำกิริยาราชาศัพท์เห็นไหมคะแค่คำว่า เราเติมคำว่าทรงเข้าไปอย่างเดียวก็กลายเป็นคำราชาศัพท์แล้ว นะคะ ทรงศึกษาก็หมายถึงศึกษานั่นเองก็คือเรียนนะคะ ต่อไปทรงช้าง ช้างเป็นอะไรลูกช้าง
เชือก
ช้างเป็น
เป็นคำนามสามัญครับ
สัตว์ ช้างเป็นสัตว์นะคะสัตว์ก็คือจัดอยู่ในหมวดของคำนาม นะคะเมื่อเราเติมคำว่าทรงเข้าไปข้างหน้าก็จะกลายเป็นทรงช้าง นะคะทรงช้างแล้วคำนั้นจะจัดอยู่ในคำกิริยาราชาศัพท์ นะคะทรงช้างหมายถึงอะไรคะทรงช้าง
ขี่ช้างครับ
อ่าขี่ช้างนะคะต่อไปเรามาดูตัวอย่างการใช้ทรงกัน
สี่
ทรงกีฬา ทรงกีฬาคืออะไรลูก
เล่นกีฬาเหรอครับ
เล่นกีฬาเล่นกีฬาทรงบาท
ใส่บาตร
ใส่บาตร
อืมทรงดนตรี
เล่นดน
เล่นดน
เล่นดนตรี
เล่นดนตรีทรงธนู
ยิงธนู
ยิงธนู
ยิงธนูทรงศึกษา
เรียน
ศึกษา
เรียนอ่าทรงวิ่ง ก็คือวิ่งใช่ไหมคะ
วิ่ง
วิ่ง
ทรงกรุณา กรุณาก็คือมีความเมตตาใช่ไหมคะทรงยินดีก็คือความยินดีแสดงความยินดีนะคะทรงสั่งสอนก็คือสั่งสอนนั่นเองทรงรับก็คือการรับนะคะเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้ นะคะไม่ว่าคำที่อยู่ข้างหลังคำว่าทรงจะเป็นคำนามก็ตาม นะคะเมื่อเติมคำว่าทรงไปแล้วจะกลายเป็นคำกิริยาราชาศัพท์ทันทีเพราะฉะนั้นนักเรียนจำให้ขึ้นใจเลยว่าคำกิริยาก็คือคำที่แสดงอาการนะคะลูกเช่นคำว่าทรงกีฬาเห็นไหมก็คือเล่นกีฬา นะคะกีฬา กีฬาเป็นคำนามนะคะเติมทรงเข้าไปกลายเป็นกิริยาทันที นะคะอ่ะต่อไปเรามาดูการใช้ทรงในข้อที่สอง นะคะการใช้ทรงในข้อที่สอง อันนี้ทำให้เป็นกิริยาคำกิริยาราชาศัพท์โดยเราใช้ทรงบวกกับ คำราชาศัพท์อีก นะคะอย่างเช่น ทรงพระผนวก พระผนวกหมายถึงอะไรลูก
บวช
บวชครับ
บวชนะคะหมายถึงบวชนะคะเสร็จแล้ว บวชเนี่ยก็เป็นคำกิริยาอยู่แล้วลูกทรงผนวดก็เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วเราเติมทรงเข้าไปอีก นะคะเติมทรงเข้าไปเนาะก็จะเป็นคำกิริยาราชาศัพท์ นะคะต่อไป การใช้ทรงในข้อที่สาม นะคะคำว่าที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะไม่ต้องมีคำว่าทรงนำหน้าเขาบอกว่าคำไหนที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว นะคะเราไม่ต้องเติมคำว่าทรงนำหน้าแต่เรามีข้อยกเว้นใช่ไหมคะเรามีข้อยกเว้นผนวดเนี่ยสามารถใช้ทรงนำหน้าได้ นะคะทีนี้เราย้อนขึ้นกลับไปดูนะคะย้อนขึ้นกลับไปดูคำราชาศัพท์ที่ไม่ต้องเติมคำว่าทรงนำหน้าเช่นคำว่าเสวยเสวยแปลว่าอะไรคะ
กิน
กิน ถูกต้องนะคะเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะเวลาเราใช้เราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะใช้คำว่าเสวยได้เลยไม่ต้องเติมคำว่าทรงนำหน้านะคะต่อไปการใช้ทรงในข้อที่สี่
เฮ้ย
เมื่อใช้คำว่ามีหรือคำว่าเป็นนะคะหน้าคำราชาศัพท์ ถ้ามีคำว่ามีอยู่แล้วมีคำว่าเป็นอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องเติมคำว่าทรงเข้าไป นะคะไม่ต้องเติมคำว่าทรงเข้าไป นะคะต่อไป เรามาดูตัวอย่างกันอย่างเช่นพระ ราชธิดา นะคะพอเราเติมคำว่าเป็นเข้าไปเป็นพระราชธิดา อันนี้ก็ไม่ต้องเติมคำว่าทรงเห็นไหมคะเมื่อเรามีคำว่ามีแล้วมีคำว่าเป็นแล้วไม่ต้องเติมคำว่าทรงจำให้ได้นะไม่ต้องเติมคำว่าทรงเข้าไป นะคะ ต่อไปพระราชประสงค์ อ่ามีพระราชประสงค์ นะคะเราไม่ต้องเติมคำว่าทรงมีพระราชประสงค์นะคะไม่ต้องเติมลงไปเนาะต่อไปเรามาดูข้อที่สองวิธีการใช้คำราชาศัพท์นะคะในข้อที่สองคือการใช้พระบรมนะคะพระบรมพระราชและก็พระ นะคะสามคำนี้นะ อ่าเรามาดูข้อที่หนึ่ง พระบรมหรือพระราชนะคะ เราจะใช้นำหน้าคำนาม นะคะจะใช้นำหน้าคำนามที่มีความสำคัญยิ่งนะคะสำหรับพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคำนามคำไหนที่มีความสำคัญสำหรับพระมหากษัตริย์ อ่าเราไปดูกัน อย่างเช่นคำว่า มหาราชวังคำว่ามหาราชวังเนี่ยสำคัญไหมลูกสำคัญไหม
สำคัญ
สำคัญไหมคะอ่าสำคัญเราก็เลยต้องเติมคำว่าอะไรเข้าไป พระบรม นะคะเติมพระบรมเข้าไปนะคะต่อไปเดชานุภาพ นะคะก็เติมคำว่าพระบรมเข้าไปเช่นกัน ฉายาลักษณ์ฉายาลักษณ์คืออะไรลูกรูปภาพใช่ไหมคะ เราก็เติมคำว่าพระบรมเข้าไปเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ อ่ะต่อไป การใช้พระราชบ้าง นะคะจะใช้นำหน้าคำนามที่ใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์และก็พระราชินี เมื่อกี้ นะคะใช้ได้แค่กับพระมหากษัตริย์อย่างเดียวนะคะ เมื่อกี้พระ มหาอะไรคะราชวังพระบรมฉายาลักษณ์ นะคะแต่อันนี้ใช้ได้กับพระมหากษัตริย์และก็ พระราชินี นะคะซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นนะคะรองลงมาจากคำว่าพระบรมพระบรมนะคะ อ่ะดูตัวอย่าง พระราชวัง ถ้าเราใช้กับ อะไรลูก พระราชินีจะใช้พระราชวังถ้าเราใช้กับพระมหากษัตริย์ใช้อะไรคะ ใช้อะไรเมื่อกี้ พระบรมมหา ราชวังใช่ไหมคะต่อไป พระราชทรัพย์นะคะพระราชหฤทัยนะคะพระราชพาหนะนะคะพระราชหัตถเลขา นะคะ อ่าต่อไปเรามาดูการใช้พระกัน การใช้พระนะคะเราจะใช้นำหน้าคำสามัญที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และ พระราชวงศ์ นะคะเพื่อให้แตกต่างจากสามัญชน สามัญชนก็คือประชาชนนะคะประชาชนจะใช้คำว่าเก้าอี้ นะคะเมื่อเราจะใช้คำนี้กับพระมหากษัตริย์เราต้องเติมคำว่าพระเข้าไปนะคะกลายเป็นพระเก้าอี้ นะคะกลายเป็นพระเก้าอี้ต่อไปที่นั่ง ก็ใช้กับประชาชนทั่วไป นะคะเสร็จแล้วเราจะใช้คำนี้ นะคะกับพระมหากษัตริย์เราต้องเติมพระเข้าไปนะคะกลายเป็นพระที่นั่ง นะคะพระตำหนักพระชะตา ชะตาก็คืออะไรลูกเกี่ยวกับ การดูดวงใช่ไหมคะ อ่า โอเคต่อไปเรามาดูคำว่าหลวง นะคะกับคำว่าต้น นะคะ อันนี้จะใช้ประกอบท้ายคำนามทั่วไป นะคะเพื่อแสดงว่าเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ เราเติมเข้าไปเพื่อให้ชี้ชัดเจนว่าคำนี้จะต้องใช้กับพระมหากษัตริย์นะคะไม่ใช้กับประชาชนทั่วไป นะคะไม่ได้ใช้กับพระสงฆ์อย่างเงี้ยนะคะ อ่าเรามาดูหลวงก่อนหลวงใช้กับคนสัตว์สิ่งของเช่นลูกหลวงแพทย์หลวงเรือหลวง นะคะ แต่คำว่าทางหลวงเมียหลวงเขาหลวงเนี่ย อันนี้ใช่คำราชาศัพท์ไหมลูก ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่เนาะต่อไปเรามาดูต้นบ้างคำว่าต้นจะใช้กับสัตว์และก็สิ่งของที่เป็นชั้นดี
ไม่ใช่
อย่างเช่นม้าต้น นะคะเครื่องต้น เรือต้น นะคะอ่ะต่อไปเรามาดูการใช้ในข้อที่สามนะคะอันนี้คือใช้คำขึ้นต้นและก็คำลงท้าย คำขึ้นต้นและคำลงท้ายนะคะเขาบอกว่า ฐานันดรของผู้ฟัง นะคะฐานันดรของผู้ฟัง ฐานันดรคืออะไรลูก ฐานันดรคืออะไร คืออะไรคะฐานันดรรู้จักไหม คือว่าอะไรเอ่ย
ชน
สถานะ
ชนชั้น
คือสำหรับผู้ใช้ใช่ไหมคะ ฐานันดรก็อาจจะเป็น เมื่อกี้เพื่อนตอบว่าอะไรนะ
ฐานะครับ
เมื่อกี้หนูตอบหนูตอบ เกี่ยวกับชนชั้นนะลูกการแบ่งชนชั้นของบุคคลนะคะเรียกว่าฐานันดร นะคะ ก็จะมีการใช้คำขึ้นต้นแล้วก็คำลงท้ายอย่างเช่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินี นะคะเราจะใช้คำขึ้นต้นว่าขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม อย่างเช่นเราเนี่ย เราจะ เหมือนเราจะทำอะไรดี เราเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์นะคะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะสมเด็จพระ ราชินี นะคะเราจะใช้คำขึ้นต้นคือขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อมเสร็จแล้วเราก็จะทำการ พูดข้อความนั้นต่อไปนะคะเมื่อพูดข้อความนั้นจบแล้วคำลงท้ายลูกเราต้องใช้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ นะคะต่อไป ถ้าเป็น เข้าเฝ้าพระราชินีพระราชชนนี พระยุพราชนะคะ พระสยามบรมรา ราชกุมารอันนี้เราจะใช้แตกต่างจาก อะไรคะพระเจ้าอยู่หัวพระราชินี นะคะ นั่นก็คือขอพระราชทานกราบบังคมทูล ทราบฝ่าละอองฝ่าละอองนะลูก teacher พิมพ์ผิดนะฝ่าละอองพระบาท นะคะจะใช้ต่างกัน นะคะส่วนคำลงท้ายก็จะเป็นด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม นะคะควรมิควรแล้วแต่จะทรงนะคะพิจารณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเห็นไหมคะว่าการใช้ทั้งคำขึ้นต้นและก็คำลงท้ายเนี่ยแตกต่างกัน นะคะแตกต่างกันนะมันขึ้นอยู่กับการใช้กับบุคคลที่เราต้องการที่จะเข้าเฝ้า นะคะ อ่ะต่อไป ถ้าเป็นสมเด็จเจ้าฟ้า นะคะสมเด็จเจ้าฟ้าเราจะใช้คำขึ้นต้นก็คือขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท นะคะเสร็จแล้วคำลงท้ายจะใช้เหมือนกันเลย นะคะจะใช้เหมือนกันนะคะต่อไปพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้า นะคะคำขึ้นต้นก็ใช้เช่นกัน นะคะใช้เช่นกันไหมใช้เหมือนกันไหมลูก ใช้เหมือนกันไหม ใช้เหมือนกันไหมคะคำขึ้นต้น
ไม่เหมือนครับ
อ่าไม่เหมือนนะคะเราใช้อะไรลูกถ้าเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าใช้อะไรคะขอประทานกราบท
ขอประทานกราบูทูล
ล อ่าทราบฝ่าพระบาทนะคะส่วนคำลงท้ายก็
กราบพระบาท พระบาท
ใช้เช่นกันนะคะ อ่ะต่อไปถ้าเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอันนี้ใช้กราบทูลฝ่าพระบาท นะคะส่วนคำลงท้ายใช้ว่าควรมิควรแล้วแต่จะโปรดนะคะต่อไป หม่อมเจ้าหม่อมเจ้าจะใช้ทูลฝ่าพระบาททรงกราบนะคะคำลงลงท้ายใช้แล้วแต่จะโปรดนะคะต่อไปเรามาดูข้อที่สี่การใช้คำราชาศัพท์หมวดต่างๆนะคะใช้คำราชาศัพท์ในหมวดต่างๆนะคะอย่างเช่นดูหมวดที่หนึ่งคำราชาศัพท์หมวดของร่างกาย นะคะ หมวดของร่างกายพระเกศาคืออะไรลูกพระเกศา
ผมครับ
ผมนะคะตาเราจะใช้อะไรตา
พระเนตร
พระเนตรนะคะ หน้าอกล่ะลูกหน้าอกใช้อะไร
พระอุระ
พระอุระหน้าแข้งล่ะ
พระ
พระชงฆ์
ชง
พระชงนะคะแขน
พระกร
พระกรนะคะ
กร
แล้วถ้าเป็นท้องล่ะ ท้องหน้าท้องเนี่ย
พระอุ
พระ
พระอุ
พระอุทร
อุทธร
พระอุทรนะคะ หู หูลูก
พระกล
พระ กร
พระ
พระกร
กุล
หูนะ พระกัน
อ๋อ
พระพระกรจะเป็นแขนนะคะ ต่อไปคอล่ะ คอใช้อะไร
พระศอก
พระ พระศอก
พระสอนะคะ พระสอเนาะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ในหมวดของข้าวของเครื่องใช้นะคะ หมวดข้าวของเครื่องใช้เสื้อ เสื้อจะใช้อะไรคะ
ฉลองพระองค์
ฉลองพระองค์นะคะ หมวก
พระมาลา
พระมาลานะคะ ต่อไปแว่นตา
ฉลอง
ฉลอง
ฉลองพระเนตร
ฉลองพระเนตรนะคะ หมอน
พระ
พระขเนย
เอ
พระโขนง
๋ย
พระเขนยนะคะ ต่อไปอ่างอาบน้ำ
อ่างสง
อ่างทรง
อ่างสงถุงเท้าล่ะ
หลุงถุง
ถุง
ถุงพระบาท
พระบาท
หวี
พระสาง
พระสาง
กรรไกร
พระสามประเนตร พระนาค
แสงพระแสงประนาค
พระแสงประนาถนะคะ
พระนาค
อ่าทีนี้ที่เจ้าถามว่าถ้าพระมหากษัตริย์ใส่รองเท้าเราจะพูดว่าไง คำว่าใส่รองเท้า
ฉลองพระบาท
very good ค่ะ ฉลองพระบาท teacher จำเสียงได้เลยเนี่ย กัญจนพรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค กัญจนพร หนึ่งคะแนนนะคะ
อืมเสียงไม่เข้า
แล้วถ้าอะไรดี
อะไรนะเขาทำอะไรอ่ะอืม
ใส่หมวกอะลูก ใส่หมวก
ฉลอง
ฉลอง
อะไร
พระมาลา
ฉลองพระมาลานะ
พระมาลา
โอเคนะคะ แล้วถ้าอาบน้ำ
ทรงอ่างสง
อ่าเดี๋ยวฝากฝากไปคิดนะคะ ถ้าอาบถ้าเกิดพระบาทสมเด็จ sorry ค่ะ พระมหากษัตริย์อาบน้ำเราจะพูดว่าอย่างไรนะคะ อ่าโอเค ต่อไปเรามาดูต่อนะคะ ดูต่อนะ กางเกงค่ะ กางเกง
พระสนับเพลา
โอ
อ่าพระสนับเพลานะคะ ต่อไปรองเท้า
ฉลอง
ฉลองพระบาท
กระจก
พระฉาย
พระช
หา
ล่ม
พระกลด
พระกรณ
อ่าอันนี้เรียกว่าแหวนค่ะแหวน ต่อไปค่ะแหวน
พระธำมรงค์เหรอคะ
ลง
ใช่พระธรรมรงค์นะคะ ต่อไปเข็มขัด
รัดพระทรง
รัฐ
องค์เหรอคะ
ต่อไปถุงมือ ถุงมือ
ถุงพระหรรษ์
อ่า ต่อไปเตียงนอนค่ะ
พระแท่นบรรทม
พระแท่น บรรทม
อ่า พระแท่นบรรทมนะคะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์หมวดเครือญาตินะคะ อย่างเช่น ปู่ ตาจะใช้พระชนกนะคะ เอ๊ะ sorry ผิด ถ้าเป็นพ่อลูกพ่อใช้อะไร พระชนกแม่ใช้
พระชนก พระชนน
แม่
พระพระชนนี
ี
อ่า พระชนนีนะคะ ต่อไป ถ้าเป็นคุณปู่คุณตาจะใช้
พระอัยกา
พระ อัย
อ่า
กา
พระอัยกานะคะ ถ้าเป็นคุณย่าแล้วก็คุณยายจะใช้
พระอัยยิกา
พระ
พระอัยยิกา
อ่า ต่อไปลูกชาย ลูกชายใช้
พระ
พระ
พระราช
โอรส
ราช
พระราชโอรสนะคะ ลูกสาว
พระราชธิดา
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 พี่ชาย
พระเท
พระเชษ คะ
พระชฎา
พระเชษฐาหรือ
พระเชษฐ
เชษ
พระเชษ
า
พระเชษฐา
น้องชาย
พระอนุชา
พระ
พระ
อนุชา
พระอนุชานะคะ
อนุชา
อ่ะ โอเค ต่อไป อ่ะ หมดแล้ว
มีตัวส่ง
นะคะ หมดแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้คำราชาศัพท์นะคะ เรื่องของการใช้โชทรง พระพระราชนะคะ พระบรมนะคะ การใช้คำราชาศัพท์เกี่ยวกับหมวดเครือญาติต่างๆนะคะ แล้วก็การใช้คำราชาศัพท์โดยคำขึ้นต้นแล้วก็คำลงท้ายนะคะอ่ะมีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ มีไหมเอ่ย
ไม่ครับ
นักเรียนสามารถเปิดหนังสือนะคะ ดูเพิ่มเติมได้นะคะ เปิดหนังสือเรื่องนี้ดูเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะถ้าไม่มีไปดู homework กัน การบ้านนะคะมีทั้งหมดสามหน้านะคะ หน้าแปดสิบสอง แปดสิบสาม และก็ไปที่หน้าแปดสิบแปดนะคะ แปดสิบสอง แปดสิบสาม และก็แปดสิบแปดอ่ะมีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ เกี่ยวกับ homework โอเค ถ้าไม่มี see you goodbye ค่ะ